สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาซูมโคลาโบใหม่นะครับ ไปดูกันต่อครับ ดูเลย นี่นะครับ ผู้เทพฮะ อาดัมกับโพไซดอนนะครับ เป็น skill ว่า skill ดีนะครับ แต่ดู hyper ดิครับโอ้โห โคตรอนาถ เฮ้ย ซูมมันต่อครับ80ขอสักตัว ไม่ออกผมจะใช้รูบี้นะครับ มา จะออกไหม80ตัวครับน้อง เฮ้ยอะไรออกมาเนี่ย ซูมรัวๆ สักตัวครับผม80ตัวไม่ออกไม่รู้อะ มา ยาวไปครับผม ไซมอนมาไหมเนี่ย ต้องลุ้นนะ ลุ้นจะออกมาไหม มา อาดัมโอ้โห ได้ตัวเก่าอีกแล้ว กีตาร์เนี่ยมาไหม มา มา ผมจนกว่าจะได้นะครับผม ผู้แวมไพร์ ซีดจัดเลยตอนนี้ ออกยากออกเย็นจริง โคลโบใหม่เนี่ย มา โอ้โห7ดาวลีโอนาร์ดครับผม เหลือ40ตัวแล้ว หรือมันต้องใช้รูบี้วะ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ โม นัมมี่ ไปต่อครับ ออกยากออกเย็น ตัวไม่ออกเลย โอ้โหมง เอาจริงดิ ไม่ออกเลยอ่ะตัว ลุ้นครับ โอ้โหเนี่ย ตัวเก่าออกมา ผมอยากได้โคโลโบครับผมน้อง เกม ตัวโคโลโบไม่ใช่ตัวเก่า ชอบตัวเก่ามาให้ตลอดเลย อาริสครับผม ผมแดงมันแต่ไกล โอ้โห หมุนนักข่าว มาครับต่อครับ เฮ้ย ตั๋วไม่ออกเลยนะครับ โอ้ทำไมออกยากขนาดนี้ล่ะครับ โอกาสจริงเลยเนี่ย ออกยากออกเย็น ตัว ฮะ เฮ้ย นี่ไง อาดัม สวยครับผม ต่อไปก็โพไซดอนนะครับ โอ้โห มันออก โอ้โห สองตัวสุดท้ายยังชอบเลย เฮ้ย แต่ได้อันต้าดีนะ ขี้เกียจปั้น ธรรมดา มา ถึงเวลา ไปใส่ตัวกัน ได้อาดัมแล้วครับ อาดัม ได้อันต้าด้วยนะ โอ้โห ชุดดำไปแล้ว ไม่เอานี่เนี่ย เอาชุดดำยังไง เฮ้ย ได้ทอใส่ทอดีครับ นี่นะครับ ให้ดูเอฟเฟกต์ทอนี่ผมยังไม่อ่านเลย สร้างความเสียหาย200 เฮ้ย 2,000 ตีกระเด็น เฮ้ย แล้วมี2อันเลยเหรอ ลดพลังป้องกัน โอ้โห ไม่ใช่ เนี่ยดำ สร้างความเสียหาย 2,800 ไม่รู้คำตะ นี่เพิ่มพลังชีวิตนะครับ เพิ่มอัตราลมหลีกด้วย เพิ่มความเร็ว ผมจะซุ่ม เอาให้ หลายๆตัวนะครับ เนี่ยโพไซดอนเนี่ย ต้องออกมาแล้ว นี่ damage แรงจัดเลย เพิ่มอัตราใช้ทักษะฟื้นฟูพลังชีวิต ไปครับ 300 รูบี้แรก ขออย่าเกลือ ได้ทุกตัวดีเลยนะ มา ตัวแรกครับผม ลูมินฮูส คาร์บอย โอ้โหมาครบเลยอ่ะโอ้โห เทมมาโอ้ เยี่ยมเลยครับ ขอตัวคาราโบครับผม ไม่ใช่ตัว ไก่กา ไปครับ มา โพไซดอน โพไซดอน โอ้โห โอ้ อะไรครับเนี่ย มาจริงปะเนี่ยโพไซดอน ต้องการอีกตัวนะ ผู้เทพ ดูกันต่อครับ โพไซดอน เอ็ดเวิร์ดมาไหม โอ้ โพไซดอนครับ โพไซดอน เฮ้ย โห double อดัมครับผม เฮ้ยอยากได้โพไซดอนเนี่ย โอ้โห ได้ double เฉยเลย มา ผมไม่อยากได้พ่อครับอยากได้โพไซดอน โอ้บาว มาอะไรตอนนี้ โพไซดอน ฮาริส โอ้โหโอเคครับ มันมีเกลืออย่างนี้ล่ะ ไปใส่ก่อน ได้มาสองตัวเลย นี่ใส่พ่อ โอ้ double ครับ <laughs> อยากได้ตัวเพอร์ซิดอน สองครั้งครับผม มันก็โคจิโร่ ไปครับ GM ส่งเกลือมาให้ผม แล้วโพไซดอนผมล่ะ โพไซดอน โอ้โห เกลือจริงๆ มา ครั้งสุดท้ายครับผม บ๊อบดวง ไป มา เดี๋ยวนี้ โพไซดอน เอาไหม ตัวซ้าย โอ้โห very good ครับผม ผมซุ่มกบดีกว่า โอ้โหหน้ามืดแล้วครับ ได้ อันดำมา2ตัว เฮ้ย สวย โอ้โห ได้ตัวเดียวก็ยังดีครับ ได้อันดำมา2ตัว อะไรขึ้นอีก โอเคครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมนะครับ ไปละ ผมได้2ตัวครับผมโอ้โหดูดิ โพไซดอนไม่ออกเลย
Or will you fucking fight back?